สาวบ่อแก้วฟังแล้วยินงซึนอุลาสางยองน้องลาคือสายตาสาวเมืองห้วยสซเเเเแท้บเเนเเเเเเเของคองามเเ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 าเเเเเเเ หยดขวัญใจของสายสาวไทยสบายดีนี่ดีตอนรับเข้าสู้สองน้องทีพสาวผู้ไทยเด้อเมื่อน,นี้น้องทิพกัสิไดเอีนเมื่อสวรรคเนอะทุกคนแต่ว่ากา้อนซีเมอร์เขากับสีมากต่ำข้าวปุ้น,นทุกคนเพราะว่าน้องทิพลงไปตลาดลงตลาดลงไปซื้อข้าวปุ้นื่อมาต่ำน้องพอดีว่าเขาเอลราเอาลาพนทามาสีข้าวทุกคนเลย เสียงกะสีซว่าๆแน่เนาะเพราะว่าเสียงห้องสีเดทุกคนและะ้วก็เขาแม่เขาแนาสาวเพิ่เยอะเนาะทุกคนน้องทิพย์ก็เลยสีมาตาม่าสูกินวันนี้เนาะแต่ว่ามา่คิดน้องทิพย์ไม่ได้ซื้อมาเนาะมาคิดอันจินดาเนาะมาคิดโตที่เขาอ,อายเพิ่นเคยซื้อมาชหรับต่ำนะทุกคนมันต่ำแซ่บต่มาคิดนั่นนะแต่ว่าน้องทิพย์ไม่ได้ซื้อมาซื้อแต่มานาวมาเล่นอะไรก็ปลาแดะมาเนาะทุกคน ขา้าวกรสีเอาเมื่อคิดท้าวข้าวธรรมดาตามกระซีแซบคือกันนี้เลยเนาะทุกคนมาเบิกแนวกันเลย ตองุิงกรสีสีบนอนนเข้มเลยเข้มกระแด่เอาก็ะเสื้อมาหน้าอีน้องนกันเหมือนพีอแต่กรซื้อลำตา

เธอมันเส้นมันแต้ออกจตการนทุกคนก็สียนะอารมณนะ์เาะอารม กรสีเขารนให้มันเท่ากันนะเพื่อนมาซิมเลยมันไหยแต่ดิ

วมา hora, เด้อามากินตามข้าวปุ้นน้ำกันกเด้อนี่เนาะทุกคนตามข้าวปุ้นผัดเพ็ดไก่ก็เข้าหุงอันนี้ก็สิเป็นอาหารเทงเนาะทุกคนมาเด้อมากินข้าวเทงน้ำเดือเด้อประมาณนี้เนาะทุกคนมาเบ่งบรรยากาศตอนกินเลยอาไรพ่อพ่ออะไโอะไรเอาเดี๋ยวร่วงมาลูกเดี๋ยวป้อหอเอันนั้นงง กินแล้วเป็นโทษได้โทษเพราะต้มเฟอร์แล้วขอเชนะขอเชนะามามก็จกังบลีอยู่ที่กระสาวตันนี้นะกินชันแลแม่อาผู้กาเอาเป็นกนี่ละจะเป็้ร่วมาดมันมันเทงแล้วีน้องหน้ารเต็มุ้

่นทอง่นไม่มีนีนะเี่นนี่บ่มีล้เกลียนยาเปลียนนี่ที่แนไม้กันไม้บ้างบนขอดวเปลียนาีเอะมีท่นกนดเยอ ทุกคนตอนนี้น้องที่บุ้กินข้าวอิ่มแล้วเนาะแต่สิได้ขอตัวลาพี่พี่เซมีนเนาะขอขอบเจอทุกคนที่ห้ามมาติดตามห้ามส้มเด้ขอขออบเจอพี่พี่ที่ไปกําลังเจอเธอน้องทิพย์มาตลอดพบกันเมื่อลิปหน้าบา,บายบาย